สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนพรแขวนศรีอ่อน รหัส หกแปดหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง คณะบริหารธุรกิจค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Read อะไรนะคะ แอปพลิเคชัน Read อะไรนะคะ เป็นแอปพลิเคชัน อ่านนิยายออนไลน์ชื่อดังในประเทศไทยค่ะ เราสามารถอ่านนิยาย เขียนนิยาย หรือหานิยายอ่านได้หลากหลายแนวเลยค่ะ นิยายในแอป Read อะไรนะคะ ก็จะมีหลากหลายแนว มีทั้งไซไฟ แฟนตาซี เกมออนไลน์ต่างโลก ผจญภัย แอคชั่น สืบสวน สะท้อนสังคม แล้วก็มีนิยายแปลจีนโบราณ นิยายแปลจีนยุคปัจจุบัน นิยาย boy love ยูริ อีกทั้งมีนิยายสยองขวัญและสาระความรู้อีกด้วยค่ะ นอกจากเป็นแอปอ่านนิยายสำหรับคนรักนิยายแล้วนะคะ ยังเป็นแอปสำหรับคนรักในการเขียนนิยายอีกด้วยค่ะ เราสามารถมาสร้างสรรค์ผลงานของเราได้ในแอปพลิเคชัน Read อะไรได้ค่ะ ทั้งจะเป็นนิยายแฟนฟิกเกี่ยวกับศิลปิน หรือจะเป็นนิยาย original นิยายความรู้ เราสามารถแต่งนิยายได้หลากหลายแนวเลยค่ะ อีกทั้งเรายังสามารถหารายได้จากการเขียนนิยายได้ด้วยค่ะ เพราะแอป Read อะไรมีระบบ Donate สำหรับนักอ่านที่ชื่นชอบในผลงานของนักเขียน จะ Donate เหรียญต่างๆให้นักอ่านได้ค่ะ อีกทั้งนักอ่านยังมีระบบเติมเหรียญไว้สำหรับซื้อนิยายต่างๆ แอป Read อะไรนะคะ เป็นบริษัทเดียวกับแอป เมบ ค่ะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับอ่านอีบุ๊กเราสามารถเติมเหรียญและสามารถซื้อนิยายอีบุ๊กได้ผ่านทาง เมบ หรือ Read อะไรก็ได้ค่ะ โดยแอป Read อะไรนะคะ เราสามารถค้นหานิยายที่ชอบ นิยายที่ชอบหรือการ์ตูนที่ชอบก็ได้ค่ะ มีทั้งการ์ตูนแบบเป็นภาพวาดหรือนิยาย original ให้เราได้เลือกสรรอีกมากมายเลยค่ะ โดยการเติมเหรียญนะคะ เราจะเติมที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สามารถเลือกเติมได้ตามราคาเลยค่ะ แต่ แต่ข้อเสียนะคะ ถ้าเติมในแอปเนี่ย มันจะราคาแพงกว่าเติมในเว็บไซต์นะคะ ซึ่งถ้าเราอยากได้อยากเติมในราคาที่ถูกลง เราสามารถไปเติมในเว็บไซต์ เมบ Market ได้ค่ะ ข้อเสียอีกอย่างนะคะ นิยายบาง นิยายบางเรื่องใน Read อะไรก็ไม่ถูกลิขสิทธิ์ เป็นการ เป็นการแปลมาจากนิยายต่างประเทศโดยไม่ได้ทำการการขอลิขสิทธิ์ แต่ว่าก็มีบาง แต่ก็มีหลายเรื่องที่มีลิขสิทธิ์เราสามารถเลือกอ่านได้อย่างถูกต้องถูกกฎหมายได้ค่ะ และแอปนิยายที่คล้ายๆกันนะคะ นอกจาก Read อะไรก็ยังจะมีจอยลดา มารีด เด็กดี และอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับใครที่รักในการอ่านนิยายหรือรักในการเขียนนิยาย สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Read อะไรได้ทาง Android และ iOS ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาอ่านนิยายกันได้เยอะนะคะ